ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดย คำพูน บุญทวี ตอนที่ สิบเอ็ด พบป่าช้าช้างพลาย หินก็ตอบว่า ลืมขอเพราะหิว และยังมีอีกแอ่งหนึ่งอยู่ใกล้กัน มองลงไปเห็นก้อนหินก้อนกรวดอยู่ก้นแอ่งได้ชัด มีตาน้ำไหลอยู่ ปุดปุดปุด ภูจึงชวนเพื่อนไปที่แอ่งน้ำที่หินดื่ม ชักมีดหมอออกจากฝักกวนน้ำในแอ่ง น้ำใสกลายเป็นสีขุ่นเสียแล้ว ภูร้องขึ้นว่า น้ำนี้ไม่น่ากินเลยหินเอ้ย เหตุใดจึงรีบกินนักล่ะ หินก็ตอบว่า เพราะหิวจัดนั่นแหละ ภูเดินไปที่แอ่งที่สองใช้มีดหมอกวนอยู่ครู่หนึ่งจึงพูดว่า บ่อนี้กินได้สบายดี แล้วก้มลงดูดดื่มเสียงดัง อึก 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 ข้าวเย็นมื้อนี้ไม่ใช่ข้าวนึ่งด้วยหวดไม้เหมือนอยู่กับพ่อใหญ่ แต่เป็นการหุงแบบน้ำน้อย มีน้ำแฉะคล้ายข้าวเปียก ส่วนกับก็เป็นปลาและกบย่างจิ้มแจ่ว ดวงตะวันเริ่มจะดูดเอาแสงสว่างกลับคืนไปในนาทีข้างหน้า จึงทำพิธีขอบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วเข้านอนในคอกร้าง ต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของสัมสัตว์บรรเลงเพลงกล่อมป่าโดยไม่มีใครบังคับ เสียงจักจั่นเลไลร้องประสานเสียงสูงต่ำระงมไปทั่ว เสียงดังว่าเงียบกริบ ภูกับแสงฟ้าก็มีอันต้องลุกนั่งกอดเข่าเจ้าจุก เพราะหินครางฮือฮือฮือว่าปวดศีรษะและปวดหนึบๆ บางทีก็เหมือนตัวลอยขึ้นไปบนฟ้าคล้ายคนเมากัญชา ภูจัดแจงเอามีดหมอกวนน้ำในกระบอกให้หินดื่ม อัก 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 ใช้ยาขี้ผึ้งที่พ่อใหญ่ให้มาทานวดตามต้นคอ แต่ปรากฏว่าหินยังมีอาการเหมือนเก่า ภูพูดขึ้นว่า ฤทธิ์ของน้ำในบ่อที่กินทำเหตุแน่ๆ ใจแข็งไว้ ถ้าไม่หายพรุ่งนี้เช้าจะไปตามพ่อใหญ่มาดูให้ หินบอกว่าไม่ต้องไปดอก กว่าจะไปตามพ่อใหญ่กลับมาที่นี่คงมืดค่ำพอดี ถึงคราวจะตายห้ามไว้ไม่ได้ดอก ถ้าพากันไปพบ พ่อของเราจงบอกด้วยว่าลูกคนนี้ไม่มีวันจะได้มาพบหน้าแล้ว ถ้าตายลงวันไหนจงฝังไว้ที่นี่ แล้วพากันเดินหน้าต่อไปนะภูนะ ภูไม่พูดสักคำได้แต่ถอนใจใหญ่ ความทุกข์ทรมานหัวใจเหมือนถูกปิดหูปิดตา ภูกับแสงฟ้าล้มตัวลงนอน ในที่สุดก็พากันหลับสนิทเวลาใดหารู้ไม่ รู้สึกตัวตื่นขึ้น เสียงอีกาบนต้นไม้ร้องรับอรุณเสียงดังเซ็งแซ่ ภูพลิกไปจับตัวหินเขย่าถามอาการ หินก็บอกว่ายังซึมและเวียนหัวเหมือนเดิม ภูจึงบอกว่า ภูต้องไปตามพ่อใหญ่ ขอยาแกมาให้ได้ ส่วนแสงฟ้าให้อยู่เฝ้า หินก็ค้านว่าต้องไปทั้งสองคน เผื่อคนหนึ่งเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งจะได้ไปถึงพ่อใหญ่ ภูไม่ฟังเสียงคำขอร้องของหินเสียหรอก คว้าเศษผ้าจีวรจากกำมือหิน จุ่มน้ำแปะหน้าผากหินไว้พูดว่า รำลึกถึงพระธุดงค์ไว้ จะกลับมาถึงที่นี่ไม่ถึงมืดค่ำดอก แล้วภูกำมีดหมอ มือแน่นออกจากคอ ไปยืนมองซ้ายขวา พนมมือจรดหน้าผาก ขอบคุณเจ้าที่และขอให้คุ้มครองหินผู้ป่วยไข้ด้วยเถิด แล้วเดินดุ่มไปจากปากชายป่าที่ออกมาเมื่อวานนี้ แสงฟ้าวิ่งตามด้วยมือเปล่า พลางตะโกนว่า กลับมาเอาบั้งทิงใส่น้ำก่อนเชียวเอ้ย ภูไม่ฟังเสียงล็อก แสงฟ้าโมโห บวกกับความกลัวหินตายจากจึงวิ่งตามไป ติดๆ ช่วงหนึ่งภูจึงหยุดคอยแล้วให้แสงฟ้าไปด้วย เห็นช่องทางตรงไหนไม่รกทึบก็ออกวิ่งแกมเดิน บางครั้งก็มีเสียงไก่ป่าบินกระต๊ากกระต๊าก คิดว่าเสือกำลังจะไล่จับไก่ จึงพากันวิ่งผ่าป่าสุดกำลัง กว่าจะรู้ป่าถึงทางปากเข้าป่าเมื่อวานนี้ ดวงตะวันลอยขึ้นสามวา ภูเห็นแสงฟ้าเหนื่อยหอบ ทั้งๆถือมีดมาเล่มเดียว จึงนั่งพักพิงโคนต้นไม้หันหลังให้แสงตะวัน ค่าที่ภูไม่ได้หลับนอนยามกลางคืนทำให้ภูหลับสนิทไม่รู้ตัว ส่วนแสงฟ้าก็พลอยหลับไปอีก จนดวงตะวันลอยขึ้นอีกสามวาเศษ แสงฟ้าจึงลืมตาตื่นเพราะภูละเมออยู่ในท่านั่งหลับพร้อมพนมมือ จึงรีบคลานเข้าไปจับแขนภูเขย่าถามว่า พูดกับผู้ใดเสียวเอ้ย เป็นแบบนี้กันตัวหดหมดแล้ว ภูบอกว่า ฝันเห็นพระธุดงค์มาบอกว่า หินป่วย นั้นหายแล้ว ให้รีบกลับไปหาหินเสียเถิด และบอกอีกว่าเหตุที่หินมีอาการเช่นนั้น เพราะน้ำในบ่อ หินดื่มกิน มีพวกผีเสื้อชนิดหนึ่ง ชอบกินเกสรดอกไม้ ไปกินน้ำในบ่อ แล้วถามแสงฟ้าว่า เชื่อหรือไม่ หากไม่เชื่อก็เดินหน้าต่อไป แสงฟ้าตอบว่า ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว แต่เซียวจะคิดแล้ว ขณะนี้หินกำลังนั่งอยู่ข้างกองไฟ ทำการอุ่นปลาและกบย่างอยู่ด้วยความครุ่นคิด พรานหนึ่งก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะภูกับแสงฟ้าวิ่งมาจน อกตั้ง ไม่นานนักทั้งสองก็กอดหินกลมดิกพูดว่า ท่านพระธุดงค์แท้ๆที่ทำให้หาย มีแรงมาก่อไฟหุงข้าวกิน นอกจากนั้นพระธุดงค์ยังบอกอีกว่า ต่อไปจะกินน้ำบ่อไหนบ่อไหน ต้องดูให้ดีเสียก่อน ภูจึงเล่าความฝันตอนนั่งหลับให้ฟังแล้ว ดึงเศษผ้าจีวร ที่ อมตุ๋ยอยู่ในปากออก ประกบด้วยสองมือกราบ งามสามหน สาธุพระธุดงค์ ผู้ข้าน้อยเคารพนับถือ พวกข้าน้อยขอฝากชีวิตไว้กับท่านด้วยเถิด แสงฟ้าพูดว่า น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน เมื่อไหร่จะได้กราบเท้าท่านสักหนน้อ ภูบอกว่า กราบไหว้รำลึกท่านทุกวันทุกคืน ไว้เถิด ในที่สุดตกลงกันว่า ทุกคน ไม่มีแรงพอจะเดินทางต่อ ต้องพักนอนที่นี่อีกสักคืน ไปอาบน้ำในลำธารล้างถูขี้ไคลให้ชุ่มใจก่อน ภูเดินเลาะลำธารขึ้นไปทางชายป่า เห็นธารน้ำไหล จากเนินดินตกลงยังแอ่งเสียงดังจ๊อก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  แอ่งนี้น้ำใสจนมองเห็น กระดูกสัตว์ใหญ่อยู่ ก้นแอ่งหลายชิ้น พึมพำขึ้นว่าคงเป็นกระดูกสัตว์อายุ หลายพันปีแน่ๆ หินมองไปเห็นวัตถุสีขาว แกมหม่นโผล่ขึ้นจาก ดินทรายสูงประมาณสองคืบ จึงเดินอ้อมไป ทางเหนือต้นน้ำแล้วนั่งพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง จึงจับเขย่าดึง แต่ของสิ่งนั้นไม่ขยับเขยื้อนสักนิด ภูตามไปเห็นจึงบอกว่า นี่คืองาช้างป่าหินเอ้ย ใต้ดินลงไปต้องมีงาช้างและกระดูกซี่โครงช้างกองกันอยู่ เคยได้ฟังนายพรานเฒ่าเล่าว่า เมื่อช้างพลาย มีงา รู้ตัวว่าจะตาย มันเดินทางไปยังป่าช้าช้างของมันแล้วแทงงาของมันลงดินจนจมมิด แล้วมันจะขาดใจตายจนพวกแมลงทั้งหลายมาแทะกินเนื้อของมัน ที่นี่ต้องเป็นป่าช้าช้างอย่างไม่ต้องสงสัย ภูเน้นเสียงอีก ป่าช้าช้าง แบบว่านายพรานอยากพบที่สุด บางคนได้งามันไปขาย จนร่ำรวยแล้วเลิกเป็นนายพรานเลยก็มี พวกเราขุดลงไปเอางาช้างดีไหม หินออกความเห็น เราไม่มีเครื่องมือขุด ค่อยกลับมาขุดในวันหน้า สมมุติว่าขุดได้แล้วจะขนไปได้อย่างไร ภูถาม กลับไปบอกพ่อใหญ่ แสงฟ้าตอบ พ่อใหญ่บอกพวกเราแล้วว่าของมีค่าอยู่กลางป่า ไม่มีประโยชน์ ห้า หกปีหรือสิบปีขึ้นไป พวกเราค่อยกลับมาขุด แสงฟ้ามองไปเห็นเม่นตัวหนึ่ง เดินงุ่มง่าม ลงมาจากชายป่า มันหยุดมองมาครู่หนึ่ง จึงเดินไปมุดลงในโพรงดินที่อยู่ห่างจากที่ยืนอยู่สักสามสิบก้าว ชวนกันเดินย่องไปก้มดู แล้วถอยหลังมาตั้งหลัก เม่นมากินกระดูกช้าง ปล่อยมันกินให้อิ่มเถอะ ภูบอก อาหารจานเด็ดของเม่นได้แก่กระดูกสัตว์ ฟันมันแข็งแหลมคมน่ากลัวนัก ต่อจากนั้นจึงแยกกันเดินหาสิ่งแปลกประหลาด แสงฟ้าเห็นกำไลข้อมือวงหนึ่งถูกทรายถมไม่มิดจึงจับขึ้นเหน็บเอว แก้ผ้าขาวม้าเคียนเอวทับให้แน่น แล้วเดินก้มหน้าก้มตามองหาของไปช้าๆ แสงฟ้าดีใจพูดอยู่ในใจว่า ถ้าเป็นกำไลทองคงดีไม่น้อย ถ้าอยู่ใกล้บ้านพ่อใหญ่งูเอาไปมอบให้แกคงชอบใจ หรือว่าเราควรบอกเล่าให้ภูฟังดีไหมหนอ เอาละเราซ่อนไว้ก่อน เมื่อมีคนร้ายมาขู่เข็ญ จึงมอบให้มันแลกกับชีวิตของเรา สาธุขอให้ไปพบพ่อทุกคนเถิด จะได้ช่วยกันกลับมาขุดสมบัติที่นี่ แล้วไปขุดที่ไร่พ่อใหญ่ขี้หมาจอกอีก พากันขออนุญาตเจ้าที่แล้ว แก้ผ้าลงอาบน้ำในลำธารอย่างสนุก สายฟ้าแลบแปลบปลาบคลืนคืนเหมือนฝนจะเทลงมา จึงรีบขึ้นฝั่งไปยังกองไฟใกล้ที่พัก ช่วยช่วยกันคุ้ยดินทรายกลบดุ้นไฟกำลังคุให้มิด แล้วหาใบตองสดมาคลุมอีกต่อหนึ่ง แต่แล้วฝนก็ไม่ตก จึงพากันกินข้าวมื้อเย็นแล้วเข้านอนที่เก่าอีกคืนหนึ่ง ครู่หนึ่งภูกับหินไปสุมไฟใน กอง แสงฟ้าล้วงเอากำไลข้อมือขึ้นมา ใช้ผ้าขาวม้าขัดถู ปรากฏว่ากำไลเปล่งประกายแวววับเป็นสีทองเหลืองอร่าม จึงซุกไว้ใต้ก้นย่ามแล้วครุ่นคิด คิดอีกทีก็กลัวเพื่อนรู้ภายหลังแล้วจะรังเกียจว่าเห็นแก่ตัว พวกอาจปล่อยทิ้งไว้คนเดียวก็ไม่แน่ ในที่สุดจึงตัดสินใจว่าค่อยบอกเมื่อมีโอกาสในวันหนึ่ง ต่อมาไม่นานแสงฟ้าก็หลับ ตื่นขึ้นพลันมีกระแตตัวหนึ่งลอดช่องเข้ามา ไต่ขาขึ้นไปบนหน้าอกสูดดมกลิ่น กระแตไต่ลงไปที่ฝ่ามือขวาจึงจับขากระแตไว้แน่นแล้วฟาดกับพื้น ร้องขึ้นว่าได้กับข้าวมื้อวิเศษแล้วเรา ตอนอยู่ดีๆมันวิ่งมาหา เหมือนเทวดาฟ้าดินสงสารพวกเรานัก เวลานี้ประมาณตีสี่ อีกไม่นานสามเสี่ยวจะตื่นขึ้นสู้กับสิ่งรอบตัวจนถึงคำว่าที่สุด แสงฟ้าฝันว่ามีหญิงชราคนหนึ่ง นำเด็กหญิงเด็กหญิงคนหนึ่ง มาดุด่าว่า ลักกำไลข้อมือมาทำไม ซุกซ่อนไว้หนใดเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ แสงฟ้าไม่ยอมให้หญิงชรากับเด็กสาวจึงช่วยกันบีบคอแสงฟ้า ดิ้นพล่านร้องสุดเสียง ผู้ตื่นลุกขึ้นบีบต้นคอเรียกให้ตื่น หินใช้อุ้งมือกดท้องน้อยให้ลมแล่นหายใจสะดวก หินหยิบเศษผ้าจีวรจุ่มน้ำในบ้างทิง บีบใส่ในปากแสงฟ้ากลืนลงกลืนลง แล้วให้อมเศษผ้าไว้ในปาก แสงฟ้าลุกนั่งพูดขณะผ้าอยู่ในปากว่า มีคนแก่กับเด็กหญิงมาบีบคอขอกำไลคืน กำไลที่ว่าอยู่ในย่ามสะพายนี้เอง เหตุเก็บมาเพราะคิดว่าไม่มีเจ้าของ ที่แท้เจ้าของกลายเป็นผีเสียฉิบ แล้วมองซ้ายขวาเหมือนจะมองหาคนแก่ ภูกับหิน ขนลุกซู่พนมมือเทียมศีรษะวอนไหว้พระธุดงค์มาโปรด เวลาล่วงเลยมาก็มีแสงตะวันสาดส่องลงแมกไม้ ภูล้วงกำไลข้อมือจากย่ามแล้วพูดว่า ต้องนำไปไว้ที่เดิมแล้วเสี่ยวเอ้ย ยังโชคดีผีไม่มาบีบคอให้ตาย แล้วให้แสงฟ้านำกำไลไปวางไว้ที่เดิม ภูพูดว่า วิญญาณคนโบราณแก่กล้านัก ไม่กลัวอาคมหรือพ่อมดหมอผี บางทีเจ้าของกำไลข้อมืออาจจะเป็นนักเวทมนต์ก็ได้ ต่อจากนั้นจึงชวนกันไปหาปูปลาสดมาทำมื้อเช้า เพราะไม่กล้าทำกระแตที่แสงฟ้าจับได้กิน มองไปเห็นฝูงนกเป็ดน้ำกำลังบินว่ายอยู่บนลำธารตอนใต้ คิดว่าคงมีหนองน้ำมีปลาชุกชุมจึงเดินไป ตามลงไปตามสายธารอย่างเร่งรีบ ไปได้ประมาณหกร้อยก้าว ก็พากันวิ่งไปปีนขึ้นบนต้นไม้ริมหนองน้ำไวปานลิง เนื่องจากว่าขณะนี้มีนกเป็ดฝูงหนึ่งบินอยู่เหนือน้ำอุตลุด มีสัตว์ชนิดหนึ่ง หัวเหมือนพังพอนตัวโตเท่าลูกหมู กินนกเป็ดตัวหนึ่งเสียงดังกรุบกรุบกรุบ พอกินหมดมันก็ดำมุดไปไล่นกเป็ดอีก พังพอนยักษ์หรือเสือป่ากันแน่ แสงฟ้าถาม ไม่เป็นแรดก็ควายป่าแน่ หินบอก ถ้าเป็นแรดต้องมีนออยู่เหนือจมูก ภูว่า ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นพังพอนหรือนาค แสงฟ้าบอก แสงฟ้าพูดเท่านั้นก็มีกิ้งก่ายักษ์ตัวหนึ่งโตเท่าต้นแขน กางปีกบินจากริมหนอง ไปโฉบปลาช่อนตัวหนึ่ง แล้วบินขึ้นมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ไม่ไกลจากแสงฟ้านัก มันกัดกินปลากรุบกรุบกรุบอยู่ครู่หนึ่ง ก็มีกิ้งก่าปีกอีกตัวหนึ่งบินพรืดมาแย่งกิน แล้วฉากกิ้งก่ากัดกันก็เปิดขึ้น ทั้งสามอย่างสนุกสนาน แสงฟ้าเพลินจนหลงตบมือเชียร์ดังพวพวพวกิ้งก่าคู่กัดมองมาเห็นจึงบินพรืดหนีไปอย่างรวดเร็ว หินพูดว่า เกิดมาเพิ่งเห็นกิ้งก่ามีปีกวันนี้ ปีกสองข้างของมันคล้ายปีกค้างคาว ที่เคยเห็นแต่หางของมันเป็นพุ่มคล้ายหางกระรอก พูดเสริมขึ้นว่าเหมือนกันแหละ แผงที่คอของมันเหมือนหนามเล็กๆ คล้ายกิ้งก่ายักษ์ หินพูดว่า พ่อใหญ่งูเคยเล่าว่าสัตว์แปลกประหลาดโบราณมีอยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้แห่งเดียวในโลกมนุษย์ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้ต่อไปอีกสักกี่เดือนกี่ปี ภูบอกว่า คงอยู่นานถึงพันปีหรือมากกว่า เพราะสัตว์เหล่านี้ก็สืบพันธุ์ออกลูกออกไข่เหมือนกัน ว่าแต่ว่ามันจะตัวเล็กลงหรือตัวโตเท่าเดิมเท่านั้น ทุกคนใจคอไม่สู้ดีจึงปีนลงจากต้นไม้อย่างรวดเร็ว ภูเห็นเต่าตัวหนึ่งเท่ากระด้งฝัดข้าวคลานงุ่มง่ามงุ่มง่ามตรงมา ภูร้องขึ้นว่า เต่ายักษ์จะมากินเรา แล้ววิ่งกลับอย่างรวดเร็ว หินกับแสงฟ้าวิ่งตามแต่ไม่ทันภูเสียหรอก เพราะภูมีคาถาวิ่งเร็วนั่นเอง พอไปถึงภูก็พูดขอโทษเป็นการใหญ่ เหตุวิ่งหนีจนตัว จนลืมตัว เพราะเห็นเต่ายักษ์มีถึงแปดขา แสงฟ้าบ่นพึมพำว่า ไม่รู้วันไหนมันจะวิ่งหนีเราสักวันหนึ่ง แบบนี้ต้องทิ้งคาถาวิ่งเร็วจึงจะเชื่อ ภูบอกว่า ทิ้งคาถาไม่ได้ดอกเสี่ยวเอ้ย หากจะทิ้งก็ต้องกลับไปหาครูให้ทำพิธีถอนออก ภูกลัวเพื่อนเสียใจจึงจัดการก่อไฟหุงข้าว แสงฟ้ากับหินชวนกันไปในป่าหาของกิน เห็นพังพอนตัวหนึ่งตัวโตเท่าหมากำลังกัดกินงูสิงตัวใหญ่อยู่เสียงดังคุบคุบคุบ แสงฟ้าบอกใบ้ให้หินใช้ธนูยิงพังพอน หินก็โกงธนูใส่ลูกศรทันที แต่แทนที่ลูกศรจะถูกพังพอนกลับถูกโคนต้นไม้เสียฉิบ พังพอนตกใจวิ่งหนีไป จึงจับงูสิงที่พังพอนกินไม่หมด มาทำต้มกินแซ่บอร่อย ตอนหนึ่งแสงฟ้าพูดกับหินว่า เห็นว่าจะเคี่ยวยาพิษไว้สำหรับจุ่มปลายธนู ไม่เห็นทำสักที หรือว่าเพียงคุยโม้ให้ฟังเท่านั้น หินพูดว่า ถ้าอย่างนั้นจะทำให้ดูสักให้ดูวันนี้เสียเลย ตอนไปแย่งงูสิงจากพังพอนเห็นต้นยาพิษอยู่หลายต้น ไปเด็ดใบอ่อนกับดอกของมันกำลังตูมเคี่ยวไฟในกระบอกไม้ไผ่จนเหลือแต่น้ำข้น ก็เป็นยาพิษสมบูรณ์แบบ แสงฟ้าจึงจับมือหินลากไปในป่าทันที หินชี้ให้ดูต้นไม้สามต้นกำลังออกดอกตูมพลางพูดว่า จำไว้ให้ดีนะ ต้นของมันเหมือนต้นตะบองเพชร มีหนาม แต่หนามของมันอ่อนนุ่มกว่าตะบองเพชร ถ้าไปพบมันขึ้นอยู่ที่ใด อย่าเด็ดมาเล่นหรือจิ้มแจ่วกิน เพราะต้นไม้ชนิดนี้เป็นพืชศักดิ์สิทธิ์เทวดาสร้างขึ้นมาให้มีพิษโดยเฉพาะ แสงฟ้าถามว่า จะทำการเคี่ยวให้มันเป็นยาพิษอย่างไร หินพูดว่าง่ายนิดเดียว ทุบหรือตำกับใบของมัน ใส่ลงในหม้อหรือกระทงใบไม้มีน้ำนิดๆ ตั้งบนกองไฟไม่ร้อน ใช้ไม้คนช้าๆ พลางร่ายคาถาเรียกพิษพญานาค แล้วเป่าลงยาพิษสามจบ ปล่อยไว้ให้เย็นจึงเก็บใส่ตลับหรือขวดใบเล็กไว้ ส่วนขวดยาสำหรับพิษเตรียมมาด้วยอยู่ในย่ามสะพายเป็นขวดเล็กๆ ทำจากไม้แก่นเจาะรูเป็นรูสำหรับใส่ยาพิษ สามารถเก็บไว้ได้นาน หินพูดจบจึงปูผ้าขาวม้าลงใกล้ต้นยาพิษหลับตาร่ายคาถาเสียงพึมพำแล้วก้มลงกราบงามๆสามหน เด็ดดอกใบใส่ผ้าขาวม้าห่อแล้วพากันกลับ หินใช้ให้ภูไปตัดบ้องไม้ไผ่สดขนาดเท่าข้อมือสูงหนึ่งคืบ ใส่น้ำในบ่อที่มีพิษมาครึ่งหนึ่ง หินจัดแจงทุบดอกกับใบ จนมีน้ำสีเขียวเยิ้มออกใส่ลงในกระบอกไม้ไผ่วางบนถ่านไฟแดง พอน้ำยาเดือดปุดปุดปุดจึงใช้ไม้คนพร้อมกับว่าคาถาพญานาค จบคาบหนึ่งจึงก้มลงเป่าพรูดลงไปทำอยู่เช่นนั้นนานสักหนึ่งชั่วโมงจึงยกออกมาให้ยาเย็น แล้วจึงเปิดฝาขวดเทน้ำยาพิษลงไปปิดจุกแน่นสนิท เรียบร้อยดีแล้ว เวลาจะใช้ยิงเปิดขวดจุ่มปลายลูกศรแล้วยิงถูกเป้ายาพิษจะแล่นเข้าสู่ร่างของเหยื่อ ถ้ายิงลิงค่างหรือคน พิษจะแล่นเข้าหยุดหัวใจอย่างรวดเร็ว แต่ต้องยิงใต้คางหรือหน้าอกของมัน คิดว่าจะไปลองยิงค่างสักตัว ภูพูดขึ้นว่า เก็บไว้ในย่ามยามคับขันดีกว่า หนทางข้างหน้าจะผจญภัยอะไรบ้างยังไม่รู้เลย หินจึงเก็บขวดยาใส่ไว้ในย่ามแล้วนั่งคุยกัน จนความมืดของราตรีกาลสีดำแผ่มาโอบกอดถิ่นแถวนั้นอยู่อ้อยอิ่ง ไม่นานนัก จึงพากันเข้านอนในที่เก่าและครุ่นคิดตามประสา